เฮีย Paisarn Technic ครับวันนี้มาแนะนำชุดนะครับเครื่องเสียงรถยนต์ครับสำหรับรถครับนิสสันมาร์ชครับปี สองพันสิบห้า ที่ถามเข้ามาบอกว่าอยากจะใช้วิเดิมติดรถขับนะครับโดยที่นะครับจัดชุดเครื่องเสียงให้หน่อยในราคาที่เอ่อไม่แรงมากนะครับวันนี้จัดให้แล้วครับกับชุดนี้ครับ ลูกค้าบอกอยากได้ sub สักตัวนึงครับสำหรับฟังนะครับสำหรับฟังล้างรถไปด้วยนะครับล้างรถไปด้วยฟังเพลงไปด้วยหรือว่าจะขับรถไปฟังกับครอบครัวไปโดยที่ครับไม่ต้องไม่อยากได้เสียงเบสหนักเกินไปครับเพราะว่ามีลูกเล็กๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับชุดนี้จัดให้เหมาะๆครับปรับ sub sub ตู้นะครับสิบนิ้วครับของคัตตาตัวนี้ครับมีเป็น sub ตู้ครับขนาดสิบนิ้วที่มี power ขยายในตัวเองครับให้กำลังขับสูงสุดที่ หนึ่งพัน วัตต์ครับแล้วก็ อาร์ ไปอยู่ที่สองร้อยห้าสิบวัตต์ตัวนี้โอ้โหกำลังเหมาะเลยนะนี่ครับตั้งไว้ที่บริเวณท้ายรถได้เลยครับแล้วที่สำคัญตัวนี้ครับยกเข้ายกออกได้เผื่อไปปิกนิกไปกางเต็นท์ตัวนี้ยกออกได้เลยนะครับหรือว่าจะยกขยับไปมาได้ครับเพราะว่าตัวนี้ครับเหมาะกับการที่เราจะไว้ท้ายรถนะครับแล้วก็ตั้งขยับไปขยับมาได้เลยอ่ากับตัวนี้คัตตาครับตัวนี้ครับเป็นรุ่นนะครับคัตตานะครับสิบนิ้วโอ้โหสุดยอดมากๆเลยครับกับตัวนี้นะครับ ติดตั้งบริเวณท้ายรถนะครับแล้วก็ ชุดหน้านะครับใช้เป็นครับ หกจุดห้า นิ้วครับของ Fokker ครับรุ่นนะครับ เอฟ เค เอส นะครับห้า เอฟ เค เอส นะครับ หกสองห้า เอ็กซ์ ครับ หกจุดห้า นิ้วเฟดปลั๊กนะครับแยกชิ้นสองทางแบบมี passive นะครับตัวนี้คู่นี้ครับติดที่ประตูคู่หน้าทั้งด้านซ้ายและด้านขวาครับโดยใช้ spacer ตรงรุ่น <laughs> แบบนี้ครับแล้วก็นะครับตัวนี้เขาจะมี passive แบ่งแยกเลนเสียงให้อย่างชัดเจน กลางเป็นกลางแหลมเป็นแหลมครับชัดเจนมากๆครับโดย tweeter เนี่ยเราก็จะมีหูช้างให้ด้วยนะหูช้างเดิมครับเป็นของรถเก็บไว้ครับใส่หูช้างใหม่เข้าไปแทนโอ้โหลงตัวมากๆครับกับชุดนี้ติดตั้งครับอันนี้ชุดนี้เสียงแหลมติดตั้งที่หูช้างครับซ้ายขวาครับแล้วก็ หกจุดห้า นิ้ววูฟเฟอร์ครับติดที่บริเวณประตูนะครับซ้ายขวาเช่นกันโดยใช้ spacer ตรงรุ่นครับเป๊ะแบบนี้เลยลงตัวมากๆครับคู่หลังครับที่ประตูหลังครับใช้เป็น หกจุดห้า นิ้วของ Bosch ครับรุ่นนะครับ บี โอ เอส ครับ หกห้าสี่ เอ็น เอ็กซ์ ตัวนี้นี่ติดที่ประตูคู่หลังครับ หกจุดห้า นิ้วแกนร่วมสี่ทางตัวนี้ติดที่ประตูคู่หลังสำหรับคนที่นั่งด้านหลังนะฮะฟังสบายๆชิวๆนะครับนี่เสียงชัดมากๆครับกับตัวนี้ครับไม่ได้จบแค่นี้นะเพราะว่าชุดนี้ครับเราจะมี power amp ครับเกรดดีๆครับของคัตตาดนะครับรุ่นนะครับ เค เอ จี เอ็กซ์ สี่จุดสี่ ตัวนี้นี่เป็นตัวขยายลำโพงทั้งชุดหน้าและชุดหลังจำนวนนะครับสี่ตัวด้วยกันนี่ตัวนี้ให้กำลังขับที่หกสิบห้าวัตต์คูณสี่ครับ อาร์ เอส โอ้โหเนื้อเสียงคัตตาดสินค้าแบรนด์ดีแบรนด์ดังครับคุณภาพเยี่ยมมากๆเลยโอ้โหครับเรียกว่าชุดนี้ได้สินค้าแบรนด์ดังทั้งชุดฟังแนวใสกิ้งฟังสบายๆครับโดยมี preamp ครับของ Blue Wave ครับรุ่นนะครับ บี ดับเบิลยู เจ็ดเก้าเก้า เป็นตัวปรับแต่งเสียงนี่ครบชุดครับปรับเสียงเสียงกลางเสียง sub โอ้โหครบมากๆเลยชุดนี้ครับแล้วก็ทั้งชุดนี้ครับกับนิสสันมาร์ชครับปี สองพันสิบห้า ครับทั้งชุดติดตั้งให้เสร็จครับในราคา หนึ่งหมื่นกับเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ติดตั้งให้เสร็จโดยทีมงานมืออาชีพของร้านไพศาลนี่ครับสนใจชุดนี้ครับติดทักมาได้ครับที่ร้านไพศาลในหนองแคซารีจัดให้นะครับแล้วก็ติดตั้งโดยทีมงานมืออาชีพจริงๆนะครับขอบคุณครับ